แต่แล้วตัวเขาก็เกิดความเครียด จากการประกอบธุรกิจ แต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา พฤษภามิถุนากรกฎาคมประมาณนี้นะสองเดือนนี่ไหมจ๊ะ ลูกชายของลูกก็ได้จากไป ในการดื่มยาพิษ ฆ่าตัวตาย ตรงนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราต้องแยกให้ออกนะจ๊ะว่า บุญส่วนบุญ บาปส่วนบาป นี่ตามหลักของกฎแห่งกรรมนะจ๊ะ แล้วแต่ว่าอะไรจะได้ช่อง ตามทันไหมจ๊ะ นี่บุญส่วนบุญบาปส่วนบาป นี่สำคัญนะ แม้บวชเป็นพระหนึ่งพรรษา ถ้าบวชแล้วประพฤติดีปฏิบัติชอบก็ได้บุญเน็ตเน็ต นี่นะจ๊ะ แต่ถ้าหากว่าตรงกันข้าม มันก็ เป็นบุญเจือบาป หรือถ้าไม่ทำเลยนี่ มันก็บาปล้วนๆนี่นะจ๊ะ เราก็ต้องศึกษากันให้ดีนะจ๊ะ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นคำว่าปิดอบายเนี่ยบวชพระหมายถึงว่า ตอนบวชนี่ประพฤติดีปฏิบัติชอบนะจ๊ะ แม้ลาสิกขาไปแล้วก็ยังประพฤติดีปฏิบัติชอบแบบคฤหัสถ์ มีศีลห้าปกติแล้วก็ไม่ได้ไม่ทำอย่างก่อนที่จะมาบวช ที่มีพฤติกรรมที่ไม่ดีอะไรต่างๆไม่ถูกต้องนี่นะจ๊ะ ถ้าดีตลอดอย่างนี้ปิดอบาย ตามทันไหมจ๊ะ แต่ถ้าหากว่า แม้ประพฤติดีปฏิบัติชอบแต่หลังจากนั้นเนี่ย มีพฤติกรรมที่ บางอย่างคล้ายๆก่อนบวช ในบุญก็ส่วนบุญบาปก็ส่วนบาปนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษากัน ต่อ นี่นะจ๊ะ เพราะอบายมีทั้ง มหานรก ยมโลกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานอะไรต่างๆเหล่านี้นะจ๊ะ ก็ต้องศึกษาเรียนรู้กันให้ดี ขึ้นอยู่ว่า มันปิดได้แค่ไหน ตามทันไหมจ๊ะ อ่าอย่างนี้นะจ๊ะ ปิดได้แค่ไหน บาง บางเคสนี่ปิดได้แค่มหานรก แต่ว่า ยมโลกเรื่อยอุสธโลกต่างๆเหล่านี้ก็ยังไม่เป็นไปตามขั้นตอน ตามทันไหมจ๊ะ อย่างนี้นะ แต่บางเคสแม้บวชแล้วก็ตามนี่นะจ๊ะ แม้ปิดนรกได้แต่ต้องไม่ทำอนันตริยกรรม นี่เนาะ ต้องไม่ทำขณะพระเทวทัตเหาะได้นะบวช พอทำอนันตริยกรรมก็ยัง ไปมหานรกอย่างนี้ตามทันไหม อย่างนี้ตามทันไหมจ๊ะ ชัดไหม อ่าชัดนะส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเราก็ค่อยๆทยอยศึกษาเรียนรู้ดีไหมจ๊ะ แต่ก็ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ เรื่องเคสนี่นะแต่ว่าเกริ่นให้ทราบ เพื่อเพราะว่าพรุ่งนี้นี่ โลกนาคธรรมทายาทจะบวชเป็นสามเณรแล้ว ก็ต้องศึกษาเรียนรู้ให้ดีว่า เราจะต้องประพฤติดีปฏิบัติชอบ ตามหลักพระธรรมวินัย จึงจะได้อานิสงส์ใหญ่ที่ปิดอบาย อย่างนี้นะจ๊ะแล้วก็เปิดประตูสวรรค์ทั้งของตัวเองและของบิดามารดา แต่ถ้า ระหว่างบวชลำ ดีบ้างไม่ดีบ้างแล้วก็นี่นะจ๊ะปิดปิดเปิดเปิดอ่างี้พอนึกออกไปจ๊ะคือเปิดพอให้บาปได้ช่องอ่าดูดลงไปแล้วปิดหรือบางทีปิดได้บางส่วนอย่างนี้ตามทันไหม เพราะฉะนั้นโลกนาคธรรมทายาทที่รักทั้งหลายนี่เป็นโอกาสดีที่เราได้ฟังเคสนี้ด้วยจ้ะ เพื่อเราจะได้ฝึกตอนตอนหิวบำเพ็ญตบะเป็นพระแท้นี่นะจ๊ะ นี่ไงหรือแม้ลาสิกขาไปแล้วต้องเป็นผู้นำในการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ก็ยังเป็นทิศ คือเป็นคนที่สุขแล้วเป็นบัณฑิต ที่ได้ศึกษาเรียนรู้มาแล้วฝึกตนมาอย่างดีแล้ว สามารถต้านกระแสโลกได้ เห็นไหมจ๊ะ ทวนกระแสกิเลสได้ ในการประพฤติปฏิบัติชอบแบบคฤหัสถ์ นี้ตามทันไหมจ๊ะ นี่นะต้องต้องศึกษาดูลูกนะ สำหรับบุญที่ลูกชายลูกปลื้มปิติมากๆก็คือการที่ได้ให้ยืมรถมาช่วยขนทรายปกป้องวัดจากน้ำท่วม สาธุ บุญธุดงค์สถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์สาธุและบุญหล่อรูปเหมือนหลวงปู่ทองคำเป็นต้นสาธุโอ ล้วนบุญดีๆทั้งสิ้นเลยนี่นะจ๊ะ แต่ก็มี เรื่องที่ เกี่ยวข้องกับกฎแห่งกรรมเจือปนอยู่ด้วยนี่เนอะ เอาเลยไหม เราหลับตากันแล้วใช่ไหมจ๊ะ ลืมยัง อ่าลืมแล้วเนี่ย <laughs> ลืมตานะเอาไม่ใช่ลืมไปเนอะ